สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ Channel M&N FORD ค่ะ วันนี้นัตตี้จะพามาชมรีวิวนะคะ กระบะ Ranger นะคะ เป็น 4 ประตูยกสูง ตัวเริ่มต้นของ Next Gen Ranger เราเลยนะคะ จะเป็นในรุ่น XL Plus ค่ะ ราคาจำหน่ายของเขานะคะ จะอยู่ที่ 792,000 บาท ราคาไม่ถึง 800,000 เลยนะคะ ลูกค้าจะได้กระบะ 4 ประตูยกสูงไปขับเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่เลยนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 170 แรงม้านะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะสำหรับรุ่น XL Plus จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวนัตตี้พาไปชมรอบๆคันกันนะคะว่าเจ้า Next Gen XL Plus เนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไงบ้างแล้วก็หล่อขนาดไหนเนาะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ก็เป็นกระจังหน้าที่ดีไซน์ใหม่แบบใหญ่มาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้าน ในส่วนของตัวตะแกรงก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนในหน้าห้องจากหน้าห้องเครื่องนะคะ ได้ดีด้วยเนาะมาดูในส่วนของตัวไฟหน้า ไฟหน้าก็แบบใหม่ขนาดใหญ่แบบนี้เลยจริงๆ หน้าตาเหมือนกันแทบทุกเหมือนกันทุกรุ่นเลยเนาะสำหรับ Next Gen นะเดี๋ยวนัตตี้พาชมทางด้านข้างของตัวรถกันนะคะ ในรุ่น XL Plus นะคะ ก็จะมีคิ้วล้อ มาให้กับตัวรถแล้วด้วยนะคะ เหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะคะ ตัวนี้ในส่วนของตัวแม็กยางนะคะ จะเป็นแม็กนะคะขอบ 16 ยางจะเป็นตัวยางของ Bridgestone นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ 255/70 R16 ค่ะ แก้มข้างนะคะ แก้มข้างตัวนี้ใช้งานได้จริง ไม่ได้ตกแต่งมาเฉยๆนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากห้องเครื่องทางด้านข้างนะคะ ออกสองข้างเลยที่มีมาให้ ตัวนี้หูกระจกมองข้างขนาดใหญ่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้ด้วยเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมทางด้านในห้องโดยสารกันนะคะ มือเปิดแบบใหม่นะคะ มีมาในทุกรุ่นแล้วนะคะ ในตัว Next Gen ช่องเก็บของตรงนี้ก็มีมาให้เพิ่มนะคะ ในส่วนของตัว Airbag ก็เป็นคู่หน้านะคะ ตรงนี้ก็เป็นเก็บของเก็บสัมภาระเราได้นะคะ ในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะ ลูกค้าทักหานัตตี้ได้เลยตอนนี้ชุดแต่งเริ่มมีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมีคันไหนที่เราทำการตกแต่งให้กับลูกค้าแล้วนัตตี้จะมารีวิวให้ได้ชมเรื่อยๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวบันไดข้างก็มีมาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับ XL Plus ค่ะขนาดใหญ่เลย แล้วก็พื้นผิววัสดุเขาเป็นแบบกันลื่นด้วยค่ะ รับน้ำหนักได้ดีด้วย ต่อมามาดูในส่วนของช่วงล่างด้านท้ายนะคะ Next Gen ทุกรุ่นนะคะ ในส่วนของตัวกระบอกโช้คนะคะ จะย้ายออกมาอยู่ทางด้านนอกของตัวแชสซีของตัวรถนะคะทำให้การขับขี่สมรรถนะการขับขี่นะคะ ดีเยี่ยมแล้วก็นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในส่วนของตัวกระบะท้ายนะคะ ก็จะมีเป็นตัว ขอบกระบะมาให้แล้วทั้ง 3 ด้านเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีจุดยึด C-clamp มาให้ด้วยนะคะ มือเปิดนะคะ มาพร้อมกับฝากระบะท้ายที่เขาดีไซน์ใหม่เลยค่ะ Ranger ปั๊มเข้าไปนะคะ กับ body ของตัวรถเลยเนาะโลโก้ขนาดใหญ่มาเลยค่ะ ไฟเบรกนะคะ เขาจะย้ายจากที่เคยอยู่กับตัวเก๋งรถเนาะมาอยู่ทางด้านท้ายนะคะ เพื่อทำให้รถคันหลังมองเห็นรถเรา ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวไม้บรรทัดจุดยื่น C clamp ก็มีมาให้พร้อมเลยค่ะ กระบะ liner ก็มีขนาดที่ใหญ่และกว้างนะคะ บรรทุกของใส่ของได้เยอะมาก เดี๋ยวเราไปชมทางด้านในห้องโดยสารฝั่งคนขับกันค่ะ มาดูในส่วนของตัวกระจกนะคะ คู่หน้าเป็นปรับ ไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะคะ ปรับออโต้ได้ทั้งคู่หน้าเลยนะคะ ตัวนี้ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาพร้อมกับปุ่ม multifunction อำนวยความสะดวกด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดแสดงผลก็ขนาด 8 นิ้วค่ะ ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอก็ขนาดใหญ่จากตัวเดิมเช่นเดียวกันนะคะ ขนาดอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้นะคะ ตัวนี้ มีช่องเสียบ USB Type C มาให้ครบเลยค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าออโต้มาให้ด้วยนะคะสำหรับ XL Plus ตัว Next Gen พวงมาลัยก็ปรับ 4 ทิศทางนะคะ ได้เช่นเดียวกับรุ่นอื่นๆเลยเนาะก็สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถกระบะ Ford 4 ประตูราคาไม่ถึง 800,000 นะคะ แล้วก็ได้สเปค option แบบนี้เลยนะคะ ทักหานัตตี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของรถยนต์ Ford นะคะ ทุกรุ่นนะคะ ตัว Next Gen การรับประกันจากโรงงานนะคะ จะอยู่ที่ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ทุก 15,000 กิโลหรือ 1 ปีนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน เรียกได้ว่าเราได้เครื่องยนต์ตัว 2.0 ที่แรงและประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ maintenance นะคะ เราก็ได้ในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายและเวลาไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางจะเป็น Page Facebook M&N by นัตตี้ค่ะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย